สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ ARK Mobile สำหรับเขาเรียกว่ามือถือนะครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟพี่ก็ได้เขาเรียกว่าเปลี่ยนการแจกของใหม่แล้วนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ จะได้แต่เลเวล100นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คเริ่มต้นสำหรับ ผู้เล่นที่ต้องการ donate สนับสนุนค่าเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เรากด Play ARK เลยนะครับ สำหรับผู้เล่นที่ใหม่เพิ่งฝึกเล่นนะครับก็ยังไม่รู้ครับส่วนใหญ่ก็ยังเข้าเซิร์ฟไม่ค่อยเป็นนะครับ ให้เรากดอันข้างล่างเลยนะครับ ดูแถบขาวๆวิ่งนะครับ กดมาแล้วก็พิมพ์เลยนะครับ T007 ก็เจอแล้วนะครับ T07 นะครับ แล้วก็จะมีเซิร์ฟเวอร์วิ่งขึ้นมา1เซิร์ฟเวอร์นะครับ ข้างหลังนี้เราปรับตามในคลิปเลยนะครับ แล้วก็เอเชียนะครับ ถ้าปรับเป็นอย่างอื่นจะค้นหาเซิร์ฟไม่เจอนะครับ กดเข้ามานะครับ นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ก็ของก็จะแน่นนิดนึงนะครับ น้องๆที่คนไหนเข้าเล่นก็ต้องลองมา test ดูก่อนว่ามือถือเล่นไหวหรือเปล่านะครับ มือถือต้องสเปคแรงหน่อยนะครับ ก็กดรหัสตรงนี้เลยนะครับ เมื่อใส่รหัสเสร็จก็กดอันข้างหลังเลยนะครับ ก็ให้เข้ามาสร้างตัวละครแล้วก็ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่าตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าตั้งเป็นภาษาไทยก็ ชื่อมันก็จะเป็นภาษาบั๊กเป็นอะไรเอ่ยนะครับ ให้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อสร้างตัวละครเสร็จก็ เมื่อเกิดในเซิร์ฟก็ให้ทัก Messenger มาขอเลเวลเลยนะครับสำหรับผู้เล่น สายฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นสายเขาเรียกว่าสาย donate จะ donate แพ็คเริ่มต้นก็ มีดังนี้นะครับ ก็สำหรับผู้เล่นที่เล่นสายฟรีก็ทักมาขอเลเวล100ได้เลยนะครับ ไปฟาร์มเล่นได้ตามสบายเลยนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้เพิ่ม แพ็คเริ่มต้นสำหรับผู้เขาเรียกว่า donate เซิร์ฟนะครับ ก็จะมี ไปดูกันเลยนะครับ ก็จะมีนกยักษ์นะครับ สายน้ำหนักนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวแดงเลยนะครับ ก็มีนกยักษ์นะครับ พร้อมสร้อยทองนะครับ นกยักษ์ตัวนี้ อันนี้ก็คือแพ็คก็จะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นอาเจนนะครับ อันนี้เป็นแพ็คนกยักษ์นะครับ แพ็คนกยักษ์ตัวนี้ก็ ในนกยักษ์ก็จะมี พวกชุดเกราะ armor 7,000 กว่านะครับ แล้วก็จะมี พวกขุดหินพวก เขาเรียกว่าเคียวนะครับ ขวานอะไรต่างๆนะครับ damage ก็ตามคลิปเลยนะครับ ตู้เซฟนี่ก็จะได้ของ1ตู้เซฟเลยนะครับ ถ้า donate เขาเรียกว่าแพ็ค เจ้านกยักษ์ตัวนี้นะครับสายน้ำหนักนะครับ ก็จะได้ยาคูณ10 10 อันนะครับ แล้วก็ ดู stat ของนกยักษ์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็น bug สายน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ 19,000 นะครับ speed ก็อยู่ 277 นะครับนกยักษ์ตัวนี้ แพ็คตัวนี้ก็นกเขาเรียกว่าแพ็คนกเควสซอตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 100 นะครับ ก็จะได้ของตามที่ บอกไว้ข้างต้นเลยนะครับ สำหรับตู้เซฟ ที่จะได้ของในตู้เซฟก็ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้พี่ก็ตั้งใส่ไว้ของไว้รอแล้วนะครับ ก็จะได้ ของก็ประมาณ 40,000 กว่านะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ของเต็มตู้เลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่ donate เซิร์ฟเท่านั้นนะครับ ผู้เล่นสายฟรีก็จะได้แต่เลเวล 100 อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ทางเซิร์ฟได้ปรับเขาเรียกว่าผู้เล่นใหม่เข้ามาเล่นก็จะได้เลเวล 100 นะครับ แล้วก็เกิดมาตอนแรกก็จะได้เลเวล 1 นะครับ แล้วก็ให้ทักมาของเขาเรียกว่าขอเลเวลนะครับอีกทีนะครับ อันนี้ก็แพ็ค 50 สำหรับ แพ็คเล็กนะครับ แพ็คคนที่ชอบใช้อาเจนนะครับ ก็จะได้ ชุดเกราะ armor เหมือนกันนะครับ 7,000 เหมือนกันนะครับ พวกเคียวพวกขวานดาบอะไรต่างๆนะครับ ของในตู้เซฟก็ได้ตามให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็จะได้ของประมาณนี้นะครับสำหรับเขาเรียกว่า แพ็ค donate นะครับ แพ็คเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีอยู่2แพ็คนะครับ แพ็ค100 กับแพ็ค50 นะครับ แพ็ค100 นี่ก็จะได้นกเขาเรียกว่าเควสซอนหรือว่านกยักษ์นะครับ ก็จะเป็นสายน้ำหนักนะครับ น้ำหนักประมาณ 19,000 นะครับ ก็ในนกยักษ์ก็ จะมีได้ยาคูณอีก 10 อันนะครับสำหรับแพ็คตัวนี้ นกยักษ์สายน้ำหนักก็จะได้สร้อยทองด้วยครับ1เส้นนะครับ แพ็ค100 บาทนะครับ ทุกแพ็คก็จะได้เขาเรียกว่า ของในตู้เซฟ1ตู้นะครับ แพ็คนี้สำหรับผู้เล่น เขาเรียกว่าเริ่มต้นใหม่นะครับ จะได้เขาเรียกว่าคนละ1แพ็คเท่านั้นนะครับ แพ็คที่2ก็จะได้ตู้เซฟนะครับ ถ้าซื้อเขาเรียกว่าของเริ่มต้นนะครับ ของเริ่มต้นที่มี donate ในเซิร์ฟตอนนี้ก็แพ็คละ50นะครับ ก็จะได้ของ1ตู้เซฟประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เรียกว่า คนที่ อยู่ในเซิร์ฟแล้วก็จะอยากซื้อแพ็คเริ่มต้น ก็ถ้ามีบ้านอะไรแล้วก็จะได้แพ็คเขาเรียกว่า แพ็คตู้เซฟอย่างเดียวนะครับ แพ็คพวกนกนี่ก็จะได้เขาเรียกว่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นใหม่นะครับ จะให้คนละ1แพ็คเท่านั้นนะครับ1คนต่อ1แพ็คนะครับ คนที่ donate นะครับ แพ็คต่อไปถ้าจะเอาอีกก็ ต้องดูกรณีว่ากลับมาเล่นใหม่หรือว่ายังไงนะครับ เซิร์ฟพี่ก็คนก็เล่นเยอะนะครับ ก็สำหรับคนที่จะเข้ามาเล่นก็ต้องมา test ดูโทรศัพท์ก่อนนะว่าตัวเองเล่นไหวหรือเปล่านะครับ เพราะทรัพยากรในเซิร์ฟนี่มันหนาแน่นมากเลยนะครับ ก็ประมาณช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรก็วันหยุด ถ้าโรงเรียนปิดเทอมนี้คนน่าจะกลับมาเล่นเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีบ้านหลายๆหลังนะครับที่กำลังจะย่อย unclaim ไปนะครับ <coughs> วันนี้พี่ก็มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับสำหรับ สายฟรีก็ให้เข้าไปฟาร์มเล่นได้เลยนะครับ ทักมาขอเลเวลบอกชื่อตัวละครในเกมนะครับ แล้วพี่ก็จะวับไปแจกเลเวลให้นะครับ ตอนนี้พี่ได้ปรับเลเวลใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นก็ต้องทักมาขอเลเวลจากแอดมินเท่านั้นนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ เขาเรียกว่าเล่นใหม่ก็สามารถซื้อแพ็คเริ่มต้นได้คนละ1แพ็คเลยนะครับ เซิร์ฟพี่ก็เปลี่ยนการแจกของมาเกือบปีแล้วนะครับ มันก็ยังมีน้องๆหลายๆคนที่ทักมานะว่าในคลิปก็ยังแจกของอยู่นะครับ แต่พี่ก็จะนับคลิปที่เขาเรียกว่าที่อัพลงไปใหม่เลยนะครับ คลิปเก่าๆจะไม่นับแล้วนะครับ เซิร์ฟแผนที่นี้ก็เปิดมาประมาณได้ประมาณ4ปีกว่าแล้วนะครับ สนใจมาเอาชีวิตรอดเล่นด้วยกันก็ ทัก Messenger ลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยาก donate สนับสนุนค่าเซิร์ฟก็จะมีของ donate ต่างๆนะครับในเซิร์ฟ ก็จะไว้ในกลุ่มนะครับ ลองกดเข้าไปดูในกลุ่มได้นะครับ พี่ไปโพสต์ไว้ในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแพ็ค ของขายในเซิร์ฟต่างๆนะครับ ก็จะมีเยอะอยู่นะครับ ถ้าเอาให้ดูนี่น่าจะไม่หมดนะครับ คลิปน่าจะยาวเลยนะครับ ก็จะมีพวกสัตว์บั๊กอะไรต่างๆนะครับ ก็ลองไปหาดูใน กลุ่มได้นะครับ เซิร์ฟพี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็จะเป็นหมวด PVE นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น PVX นะครับ ก็จะเล่นแนวแบบฟาร์มเล่นเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่เล่นสาย PVP นะครับ PVP ก็จะมีเขาเรียกว่า PVX ก็จะมีอยู่ตรงกลางเลยนะครับ มาเสาร์อาทิตย์นะครับ คนที่จะเล่น PVP ก็สามารถเข้าไปสร้างบ้านในเขต PVP ได้นะครับ แต่ก็ไม่รับประกันนะว่าจะโดนถล่มหรือเปล่านะครับ มันก็ จะมีพวกเกรียนๆเล่นอยู่นะครับ มันก็ควบคุมยากนิดนึงนะครับ บางคนก็ตามเพื่อนเข้ามาเล่นนะครับในเซิร์ฟ คนที่เขาเรียกว่าทักมาขอเลเวลเท่านั้นที่พี่จะรู้ว่าคนนั้น ชื่ออะไรนะเฟซอะไรนะครับ แล้วนะครับวันนี้พี่ก็ พามาเขาเรียกว่าโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ ARK Mobile นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเขาเล่นก็ ลองทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าเซิร์ฟเวอร์จะเปิดแล้วก็ปิดนะครับ เซิร์ฟพี่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงจะมีช่วงเวลารีนะครับ รีครั้งใหญ่ก็ประมาณ ตี 3 ตี 4นะครับ ก็จะรีนานนิดนึงนะครับ ก็หลังจากรีก็จะเปิดเล่นตลอดเลยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์ก็เปิดมานานแล้วนะครับ หลายปีนะครับ 4 ปีกว่าแล้วนะครับ น้องๆคนไหนที่เคยเล่นเซิร์ฟพี่ก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับ พี่ก็ให้เล่นนะครับ ถ้าเล่นดีๆตามกฎกติกาที่พี่ตั้งไว้นะครับ ถ้าเล่นดีก็ จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เซิร์ฟพี่ก็ได้ปรับเขาเรียกว่าของหมดอายุนะครับสำหรับผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับ ของทุกอย่างก็จะมีเวลาหมดอายุถ้าเราไม่ได้เดินดูแลนะครับ อย่างพวกของสร้างบ้านพวกนี้นะครับก็จะมีเวลา 6 วัน 7 วันนะครับนี่นะครับ แล้วพวกสัตว์ต่างๆนี่ก็เวลา unclaim ตายก็ประมาณ 3 วันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ on เกม 3 วันนี่สัตว์เราตายเลยนะครับ ก็ต้องเข้ามาเกมเขาเรียกว่าดูสัตว์ดูบ้านวันละครั้งนะครับ ไม่งั้นนี่ก็ของที่เราฟาร์มไว้สร้างไว้ก็จะพังได้นะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้พี่ก็ไม่ต้องพูดมากนะว่าคลิปก็10 นาทีแล้วนะครับ ลองโปรโมทเซิร์ฟเวอร์สำหรับเขาเรียกว่า เกม ARK Mobile นะครับ สนใจเขาเล่นก็ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้เพิ่มแพ็คนกยักษ์มาแล้วนะครับ 100 นะครับแพ็ค100แพ็คนกยักษ์เคสซอตัวนี้นะครับ ก็สนใจ donate ก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็จะมีแพ็คอาเจนนะครับ แพ็คอาเจนตัวนี้ก็ 50 นะครับ แพ็คอาเจนเอาชีวิตรอดนะครับ สนใจแพ็คอันไหนก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็จะมีของ donate อื่นๆอีกนะมากมายเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีกล่องของขวัญเขาเรียกว่ากล่องละ1 บาทนะครับ กล่อง1 บาทนี้ก็พี่ก็จะให้ donate 20 กล่องขึ้นนะครับ เพราะการส่งกล่องของขวัญก็ยากหลายขั้นตอนอยู่นะครับกว่าจะส่งได้นะครับ บางคนก็จะเข้ามาซื้อแค่กล่องเดียวนะครับ พี่ก็มันไม่พอส่งนะมันส่งยากนะครับ พี่ก็เลยกำหนดส่งที่ประมาณ 20 กล่องขึ้นนะครับ เอาแล้วนะครับ พูดมากแล้วก็คลิปก็จะยาวเกินไปนะครับสุดท้ายนี้ก็น้องๆคนไหนสนใจเขาเล่นก็ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับแค่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพี่ก็เป็นการสนับสนุนช่องของพี่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ